เอาแล้วก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมเดีย naughtyreindeer กับ Gran Turismo part ที่ 2 นั่นเอง ก็ เล่น แอบเล่นมานิดหน่อย แต่ว่าหมายถึงเล่นถ้วยซ้ำนะ ไม่ให้ไปเล่นเพิ่มก็ถ้วยยังเท่าเดิมอยู่ เนี่ยครับ ดูครับว่าตอนนี้เล่นจริงจังแล้วไง คือคุณได้ดูอีกก็ถ้าดูตามเซตก็หนึ่ง ก็ โอ้ย อีกเป็น 20 part <laughs> อยู่กันยาวๆครับกับ GT ก็วันนี้จะมาเล่นขับแมนครับนั่นเองตามที่บอกไว้ตามคลิปที่แล้ว ก็เข้าเลยดีกว่า ก็ตอนนี้ก็ยังมีสกายไลน์คันเดียวเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ไปแต่งมานิดหน่อย <laughs> แต่งอะไรบ้างก็แต่งแม็กนะครับ เปลี่ยนแม็กมา ให้มันดูแบบ ดูเหมือนรถแข่งมากขึ้นนิดนึง อะไรอย่างนี้ เสียไป 2,000 ไม่ได้ทำให้แรงขึ้นเลย ได้ความสวยนะ แต่ก็ ผมไป ปรับแต่งเกียร์มาให้มันใส่เกียร์ได้เร็วขึ้นนะ มันได้แบบ shifting ง่ายๆหน่อย โห นั้นแบบไม่ไหว กว่าจะเกียร์ 5 ได้โดนแซงหมดแล้ว รถอืดมาก เลยต้องไปปรับการใส่เกียร์นิดนึงให้มันเร่งเร็วๆหน่อย แล้วก็เพิ่มแรงม้านิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆ ชอบรถล้อหลังก็อย่างหนึ่งเรื่องดิฟนี่แหละ กำลังคิดอยู่เลยว่าผมจะซื้อยางใหม่นี่แหละ ถ้าซื้อยางใหม่นี่คือเปลี่ยนไปเลยนะ คือมันจะทำให้แบบผมจะซื้อยางสลิกไอ้นี่ไงยาง สำหรับรถแข่งเลยอะไรอย่างนี้ อันละ 17,000 คือถ้าแข่งอันนี้ได้ที่ 1ก็ซื้อเลย ข้อดีก็คือมันแรงขึ้นแน่นอนโดยที่แรงม้าไม่เพิ่ม ข้อเสียล่ะ มันดิฟไม่ได้ <laughs> มันไม่เท่ มันไม่เท่ แค่นี้แหละ เหตุผล ไม่ต้องมีเยอะ ดูดิ เหมือนรถคนรวยตามหลังมาเนี่ย โห รถคนรวยทั้งนั้น แต่ไม่มีความแรงไง <laughs> มีแต่ความรวยนะครับ รสนิยมพวกข้างหลังนี่แบบ เก่าแก่ต่ำมาก รสนิยมต่ำมาก แบบ ดูไม่สแวักเลย กระตุกอะ frame rate มันตก กด เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ กูสกายไลน์นะมึงแซงแล้วแบบ ไม่เห็นคุณค่ารถกูเลยแซงแบบ เฮ้ยชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่ง ผมว่าแปลกๆ ไม่ผมว่ากูว่าแปลกๆอะ ทำไมกระตุกอยู่วะ นี่กูต้องปิดเน็ตก่อนเล่นไหมเนี่ย เชี่ย ดูความแหลกนะครับ กูเปิด Google Chrome ทิ้งไว้หรือเปล่าเนี่ย แม่ง เชี่ยจริง แวบ ถ้าโดนแซงตอนจบนี่ กูโทษความแหลก ไอ้เหี้ยเล่นไปวันแหลกนี่ มันใช่เหรอวะ โอเค มันใช่เรื่องไหมเล่นเพย์วันแหลก โรเวอร์มินิคูเปอร์ รสนิยมแบบดูแต่ละคัน แต่คันเนี้ย ดู ไม่สแวักเลยโอ้โห ผ่านนะเนี่ย ไป แวบ นี่ได้มา 5,000 ปึ๊บ นะ 21,000 ตามที่บอกไปครับ <laughs> ไปซื้อยางสลิกไทยมา ไป ชิบหายเข้าผิด สังเกตที่ frame rate ข้างบนซ้ายนะครับ นี่ slick tire Racing Super Soft นี่นะ ใส่ด้วย คือแล้วก็ใส่เลย ป่ะ แต่งอีกเยอะ พูดจริงๆ โอเค แวบ หวังว่าคงไม่แหลกเหมือนเมื่อกี้นะ มัน น่าเกลียด <laughs> อ๋อ ด่านนี้นี่เอง ผมชอบวิวนะด่านเนี้ย ด่านนี้วิวสวยดี แต่ เกลียด โอ้แล้วดูรถมันดิ โอ้โห นี่มันเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันแล้วเอารถสปอร์ตมาแข่งแล้ว ดูครับ อีคันหน้านี่กูแซงยากแหละ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก โหลดรถพี่รถสปอร์ต รถผมนี่โห แต่งมาแบบอย่างดี เปลี่ยนยางพวกความแรงนี่คนละเรื่องเลยนะ โอเค TVR ตามหลังมาติดๆ เฮ้ย ครั้งนี้นี่แพ้นี่เฉยๆไม่รู้สึกอะไร พอดูจากรถที่ตามหลังมาแล้วก็ชนะยากที่หาย แต่ถ้าเล่นดีก็ไม่แน่ คันข้างหลังนี่โอ้โหแรงมานี่300 400ทั้งนั้นเลยนะหลายคันเลยนะน่ะ ไปดีกว่า มัวแต่พูดมากแพ้พอดี โอ้โอ้โอ้ระวังสัตว์จ้ะ ไม่มีสัตว์โอ้ยมีความแหลกเนี่ย ที่จะฆ่ากู นี่กูต้องไปแก้อะไรใช่ไหมเนี่ย ถ้าไม่แก้นี่ผมไม่ไหวแล้ว frame rate นี่ลดตกหวบตกหวบ ผมอยากบอกว่า Gran Turismo นี่เป็นเกมที่ว่าสำเร็จมากๆเลยนะสำหรับเกมแข่งรถเกมหนึ่งสำเร็จที่สุดแล้วมั้งดูแบบเป็น the best แล้วเพราะว่ามีคนถึงขั้น ที่แกไปตั้งเป็นโฆษณาอยู่ในการแข่งขันรถจริงๆนะ แบบหลายอันนี้จะมีป้าย Gran Turismo ขึ้นเลย แต่ไม่ได้ขึ้นภาคนะขึ้นเฉยๆว่าแบบเป็น Gran Turismo ช่วยสนับสนุนอะไรอย่างงี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเห็นเกมนี้มาตั้งแต่เกิด โอ้โห ไม่ได้ไปมองข้างหลังแป๊บเดียวดูมันตามมาเชี่ยหมดแต่เล่นขับรถชิวๆเหมือนขับรถชิวๆคุยไปเรื่อยๆหันกลับมาทีเชี่ยจอตูดจะหมดแล้วชิบหาย อือหือ นิดนึงนิดนึง รถไฟได้ แต่ไม่ รถไฟที่ไม่เคยออกจากสถานีขี่มากี่ทีก็รู้สึกเหมือนมันไม่เคยออกมาเลย แหม ชนแทกนิดนึงไม่เป็นไร เสียงรถตามหลัง เหมือนแมงวันมากเลย วีวีอยู่ข้างหลังเนี่ย โอ้ เฮ้ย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  เนี่ย โอเคเลย TVR อยู่ที่3เวจูรี่ อีพวกโลที่แบบ นี่รถสปอร์ตนะอีคัน อีอันดับ2เนี่ยรถอะไรเนี่ยที่อันดับ2อีเนี่ยได้อันดับ4 5เงี้ย โอ้ อันนี้ไม่แปลกแต่อยู่กลางๆนี่มันไม่ใช่นะ ไปแต่งมาเหรอ ไปแต่งมาเหรออันดับสูงจังเลย 6,000 เนาะๆนะ ก็โอเค ไป save ทีเดียว ตอนจบเกม ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดว่า เงียบๆสงบสงบดีอาจจะมี part ที่3ต่อ part ที่3ต่อเลย ก็ลง circuit ต่อนะครับ ดู setting อะไรนิดนึงดิ มันเซตได้แค่ อ๋อ ซึ่งผมยังเซตไม่ได้ด้วย เปลี่ยนยางอะไรก็ไม่ได้ ทุกอย่างก็เกียร์นี้ ก็ถ้าแพ้ก็ <laughs> ไปแต่งเพิ่มแล้วก็มาแข่งใหม่ <laughs> แค่นั้นแหละ จบ มองไกลๆกลัวรถแข่งตกใจ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ข้างหน้ากูนี่สกายไลน์ไม่ใช่เหรอ ชิบหาย รุ่น GTR ด้วย ของกูนี่ GTST สีเดียวกันด้วย ไอ้ก็ฝาแฝด กูนี่ดูเป็นน้องเลย แล้วดูท่าทางนี้น่าจะไม่ชนะ น่าจะได้แต่งก่อนแข่งอีกรอบ คือเป้าหมายที่เราตั้งคือต้องที่1เท่านั้นครับ ที่2ที่3ไม่นับ ถือว่าไม่จบ part นี่กูต้องมึงก็มาลุ้น โอ้โห ว่าชนะอีกใช่ไหมเนี่ย คือถ้าตั้งเป้าไว้เมื่อก่อนนี่กูคงเอาเอ็กคูโดมาเล่นแล้วก็ชนะทุกแมตช์แบบน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรเงี้ยน่าเกลียดจริงๆนะ <laughs> แบบเมื่อก่อนตอนเด็กเล่นนี่แบบรถประจำตัวนี่คือเอ็กคูโดเล่นคันเดียวจริงๆไม่เล่นคันอื่นเลย หาแล้วชนะทีก็แบบเย้ ชนะอ่ะไม่กินแบบโอ้โหแบบไม่เห็นฝุ่นเลยอะไรอย่างงี้แบบกินฝุ่นกูอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แม่งหลังๆบอกผมแม่งโคตรเล่นแบบโคตรไม่ท้าทายตอนเด็กๆ ต้องระดับนี้แหละแบบรถเรากากๆก็แบบต้องมาเจอแรงๆอะไรเงี้ย ดู ยังมีหน้ามาขี่เทียบนะรีบไปดีกว่า เดี๋ยวแพ้ เชี่ยกระแทก เดี๋ยวแพ้ต้องกลับมาเล่นใหม่ อยากบอกว่าที่รถมันแรงได้ขนาดนี้เพราะยางอย่างเดียวเลยนะ slick tire อย่างเดียว ต้องบอกว่าต้องยกความดีความชอบให้ slick tire นี่ นี่ถ้าเป็นยางอันแรกนี่ขี่ก็ช้า แถมแม่งต้องมาเสียวล้อปัดอีก <laughs> มาโชว์ดิฟอีก เสียเวลาชิบหอย รอบสุดท้ายแล้วถึงเส้นชัยแล้วด้วย เสียง GTR ต่อตูดนี่มันรู้สึกแบบ เสียววาบเสียววาบเลย อย่ากระตุกสิ เอ้า จากกล้วย มากันทั้งกลมเลยนะ ไม่ให้แซงเว้ยเดี๋ยวกูต้องทำคลิปใหม่ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ กูจะรีบปั๊มทำ part ใหม่ แม่งถ้ามันแซงแล้วจบเลย ดู คันนี้กับคันนี้ครับ สวัสดีมองไปรถกูเลย ไม่ใช่รถกูปีกไม่ตกขนาดนั้น โอเค ได้ 7,000 มาวางแผนต่อว่า part ต่อไปจะแข่งที่ไหนดี FR เหรอ FF นี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ ตังค์ไม่มีซื้อรถใหม่ หรือว่าแค่ไปเล่นมั่ว โอเค ผม คิดว่าผมจะเล่น GT Japan National แล้วกันครับ นี่แล้วกัน Japan นี่แหละ ผมชอบญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่น สนุกแน่นอน ก็มีคิวเลดเวลเลย ดูจากลักษณะนี่สองอันแรกไม่ค่อยเท่าไหร่ อีอันสุดท้ายนี่มันจะชนะ <laughs> ก็เอาเลยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ